สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปู สวัสดีครับคุณดุ้ง แล้วสวัสดีครับตัวผมเอง สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
สนามบิน สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิใช่แล้วมาดู ตรงไหนคือสุวรรณภูมิตรงนู้นเนี่ยแม่ออกมา
โน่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  วันนี้วันนี้วันวันพฤหัส
แล้ว
คนค่อนข้างเยอะ
วันพฤหัสที่สิบสามกุมภาพันธ์พรุ่งนี้วันอะไรนะครับ
พรุ่งนี้วันสิบสี่วาเลนไทน์
ไม่ใช่ครับวันมาฆะ <laughs> วาเลนไทน์วาเลนไทน์นานๆจะมาตรงกันที
<laughs> เอ่อ
แล้วก็นานๆเราจะมาได้ปั่นตรงนี้สักทีนะฮะ <laughs> โอ้เมื่อกี้เจอทางไกลๆนี่
วันนี้ลมแรงมาก
ลมแรง
ต้านลมนี่เหงื่อแห้งเลย
เจอทางไกลพวกเราก็กระหายไง
ชิวๆครับ ชิว
<laughs> จิวอยู่คนเดียวเลย
ชิวมาก ชิวอยู่คนเดียว
เอ๊ะสองคนนี้กระหาย
พักก่อน
กระหาย อัดแล้วแบบว่าลืมอายุไปเลย
เออ
พอได้พร้อมสุดระยะมันปุ๊บก็
หมดพอดี
หายใจไม่ทันนะ <laughs> ต้องหยุดกันบ้าง แหมลืมแก่กันเลยทีเดียว อ่ะอ่ะ
งั้นเดี๋ยวรอบหน้าไปไหนเดี๋ยวว่ากัน
มีอะไรมีอะไรจะพูดก่อนเนี่ยจะปิดคลิปละ
ก็สนุกดีครับที่นี่
ดีนะไงครับลุงเจ้าของถิ่น
คึกคืนดี สุดๆครับในชิวมากฮะผมไม่เหนื่อยเลย
เออ โอเคโอเคงั้นลากันไปก่อนแค่นี้หนึ่งนาทีกว่าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย